สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับผมกับการแต่งหน้าของ Kiewji Makeup นะครับวันนี้ก็จะมาเปลี่ยนสาวเนิร์ดทางด้านซ้ายมือนะครับผมให้เป็นสาวเซ็กซี่ทางด้านขวามือกันเลยนะครับเดี๋ยวมีวิธีการแต่งยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็ถอด แว่นออกก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ลงพวกสกินแคร์นะครับผมเพื่อให้ผิวหน้าเนี่ยพร้อมรับ Makeup นะครับผมเช่นเคยเลย ต่อมาก็ลงรองพื้นนะครับ วันนี้กิวจะลงรองพื้นสีเข้มขึ้นมาหน่อยนะฮะเพื่อให้เขาเนี่ย ดูเป็นสาวเซ็กซี่นะครับต้องมีความแบบผิวแทนเล็กๆนะครับ แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ยแบบนี้เลยนะฮะเกลี่ยให้อ่าทั่วผิวของเขาก่อนเลยนะครับ ต่อมาก็ลงเป็นคอนซีลเลอร์นะครับ ปิดพวกปัญหาใต้ตาของเขาก็จะเป็นพวกอ่ารอยคล้ำนะครับต่างๆ ใต้ตาแล้วก็พวกรอยสิวนะครับ ปิดให้หมดเลย ตรงใต้ตานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใช้ไฮไลท์นะครับ ด้วยครีม เป็นคอนซีลเลอร์สีสว่างนะครับ ผมลงเป็นจุดนี่นะครับ แบบนี้เลย ทับเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อทำให้หน้าเราดูมีมิตินะครับ ต่อมาก็ใช้แปรงเกลี่ยเหมือนเดิมเลยครับ นี่ค่อยๆเกลี่ยนะครับ ผม tap tap เกลี่ยๆไปนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็นๆ ขั้นตอนการลงผิวเราต้องละเอียดนิดนึงนะครับ ต่อมาก็ลงเป็น contour ครีมนะครับ กิวจะใช้เป็นการแบบจุดๆตรงบริเวณสันจมูก แล้วก็ใช้แปรงนะครับผมในการเกลี่ยเพื่อให้ อ่าเรียบเนียนนะครับผมแล้วก็ดูหน้ามีมิติขึ้นมามากขึ้นนะครับ ต่อมาก็กิวจะลงเป็นไฮไลท์ก่อนเลยไฮไลท์เนื้อฝุ่นนะครับ เพื่อให้ไฮไลท์เนี่ยพุ่งออกมาจากใต้ผิวเลย นะฮะเราจะได้แบบดูแต่งหน้าดูแบบไม่หนาจนเกินไป ให้มีความแบบดูเป็นผิวนะครับ ก็ต่อมาก็ใช้แป้งฝุ่นนะครับเซตบริเวณใต้ตาก่อนเลย เพราะว่าใต้ตาเนี่ยมันจะเป็นจุดที่ตกร่องง่ายมาก เพราะฉะนั้นเราต้องเซตบริเวณใต้ตาก่อนนะครับ แล้วก็บริเวณซอกจมูก ต่อมาก็ ลง contour เลยครับ เป็น contour ฝุ่นนะครับ ค่อยๆลงบริเวณกรอบหน้าแล้วก็ ตรงที่เรา contour เป็นเนื้อครีมเอาไว้นะครับ เป็นการเซตทับอีกหนึ่งรอบครับ อ่าลงบริเวณกรอบหน้าแล้วก็อย่าลืมลงช่วงสันจมูกด้วยนะครับผมเพื่อให้หน้ามีมิติแล้วก็จมูกจะได้พุ่งด้วยนะครับ ต่อมาก็ใช้สีออกเป็นน้ำตาลน้ำตาลนะครับผมลงเป็นพื้นไปก่อน เพื่อให้ตาเนี่ยดูมีมิติแล้วก็ดูมีโครงเค้าโครงในการที่เราจะแต่งต่อกันได้นะครับ นี่ก็ค่อยๆคัดไปเลยนะครับผมทำให้สีฟุ้งๆกระจายกระจายไปก่อนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เปลือกตาด้านบนแล้วก็เราต้องมาลงด้านล่างด้วยนะครับ เพื่อให้สีเนี่ยเขาเรียกว่ามันลิงก์กันนะครับผมทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ต่อมาใช้สีเข้มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ในการที่อ่าเจาะเพื่อทำให้ตาเราเนี่ยดูโตแล้วก็ดูเฉี่ยวเซ็กซี่มากขึ้นนะครับผม ต่อมาก็ดัดขนตาเลยครับ ค่อยๆดัดนะครับ ดัดย้ำๆประมาณสัก นับหนึ่งถึงสี่ถึงห้านะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้มาสคาร่านะครับ ปัดจากโคนนะครับ ไล่ขึ้นมาปลายเลยแบบนี้เลยนะครับ ค่อยๆปัดไป ขั้นตอนนี้จะค่อนข้างเลอะง่ายนิดนึง แต่เราต้องพยายามแบบค่อยๆทำ ถ้ารีบก็จะเลอะเลยนะครับ ขนตาบนแล้วก็ขนตาล่างเลยนะครับ แบบนี้ อ่าเห็นไหมว่าตาเราเริ่มแบบมีแววขึ้นมาละ ต่อมาก็เริ่มเส้นอายไลเนอร์เลย อย่างกิ๋วเนี่ยจะใช้ วิธีการเริ่มจากตรงด้านหางก่อน เพราะว่า ถ้าหางตาเราเนี่ย จะตกหรือว่าจะเชิดเนี่ยอยู่ที่การ control ตรงบริเวณหางตาเลยอ่าหลังจากกรีดอายไลเนอร์เสร็จเราก็จะมาลง glitter ทับสีที่เราลงเอาไปนะครับผมตั้งแต่ตอนแรก นี่แล้วก็ใช้แปรงนะครับในการแบบ blend สีให้เข้ากันกับสีพื้นที่เราลงไปเมื่อกี้นี้แล้วก็มาลงตรงใต้ตาต่อด้วยครับ นี่ ตาก็จะเริ่มมีประกายมากขึ้นแล้วเพราะว่าเราใส่ glitter นะครับต่อมาก็ติดขนตาเลยนะครับ นี่ ขนตาสำหรับสายฝอเราจะต้องยาวๆฟูๆขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งนะเห็นไหมเอ่ยว่า มันจะต่างกันมากๆเลยนะครับข้างที่ติดแล้วข้างที่ไม่ติดแล้วก็มาติดขนตาล่างกันเลยครับ นี่ สวยมากๆอ่ะต่อมาก็เป็นคิ้วแล้วนะครับคิ้วเนี่ยใช้เป็นอ่าแปรงหัวพุ่มๆนะครับในการระบายเอาเศษแป้งที่ติดอยู่ที่ขนคิ้วนะครับปัดออกไปเลยนะครับนี่แล้วก็ใช้เป็นแปรงหัวตัดนะครับในการใช้สีน้ำตาลเข้มเนี่ยแล้วก็มาร่างโครงบริเวณหางคิ้วก่อนแล้วค่อยๆระบายเข้ามาตรงหัวคิ้วนะครับค่อยๆนะครับ การเขียนคิ้วสายฝอเนี่ยให้มันดูเซ็กซี่นะครับเราต้องให้มีจุดหักคิ้วนิดหน่อยนะครับเราจะไม่เขียนคิ้วเชิดตรงขึ้นไปนะครับมันจะได้ดูมีความแบบเหมือนฝรั่งนะครับแบบนี้แล้วก็ใช้มาสคาร่าสีดำนะครับในการปัดให้ขนคิ้วเนี่ยเรียงเส้นตั้งขึ้นไปจะได้มีความแบบดูคมนะครับดูเป็นสาวแบบละติน นะฮะ อ่า ต่อมาก็ใช้เป็น เส้น liner นะครับผมในการจิกเส้นคิ้วนะครับทำให้ขนคิ้วเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นดูแบบคิ้วไม่เป็นบล็อกจนเกินไปนะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วค่อยๆเขียน แล้วก็มาย้ำตรงหัวตานะครับด้วยสีฝุ่นเพิ่มอีกนิดหน่อยเพื่อให้แบบ เราดูตาลึกมากขึ้นดูเป็นสาวฝรั่งมากขึ้นนะครับดูเซ็กซี่นะฮะ อ่าประมาณนี้เลยแล้วก็ใช้สีที่ลงตรงหัวตาเมื่อกี้เนี่ยมาลงตรงบริเวณใต้ตาด้วยเป็นการแบบ ทำให้สีเนี่ยมันกระจายกว้างขึ้นมากนะครับผม อ่ะต่อมาเรามาเขียนขอบปากด้วยสีออก น้ำตาลเข้มนิดนึงนะครับนี่ เพื่อให้ดูแบบขอบปากชัดดูเป็นสาวฝรั่งนะครับดูเป็นสาวลาติน แล้วก็ทาสีด้านในเลยสีที่กิวใช้วันนี้จะเป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็ติดออกมาทางส้มๆนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราทับกลอสเข้าไปเนี่ยก็จะดูเป็นฝอมากขึ้น นะฮะ นี่ พอเวลาเราเขียนขอบปากแล้วเนี่ยเวลาเราทาลิปด้านในก็จะง่ายมากขึ้นนะครับ มันเหมือนมันเป็นการแบบนำร่องเอาไว้ก่อนอ่ะต่อมาก็ ทากลอสเลยครับ ทาบริเวณกลางปากนะครับผมกลางปากด้านล่างแล้วก็ไปกลางปากด้านบนเนี่ยเพิ่มความอวบอิ่มให้เราดูมีความแบบเซ็กซี่เหมือนเจอปากอยู่ตลอดเวลานะครับ ถ้าปากเสร็จแล้วนะครับก็จะได้ลุคประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาน้องไปทำผมแล้วก็เปลี่ยนชุดนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กิวด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ